500ชาติ สุปปารกชาดก ชาดกว่าด้วยสุปปารกบัณฑิต บุญกุศลเริ่มมีตั้งแต่เจตนาในจิตที่ตั้งใจทำความดี ไปจนการกระทำความดีนั้นสำเร็จลง และสามารถสร้างได้ทุกเวลาในทุกสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน ศีล ภาวนา โดยเริ่มที่ตนนั้นเป็นผู้กระทำ และเป็นผู้รับผลแห่งการกระทำ ถ้าการทำบุญทำกุศลนั้นกำกับด้วยปัญญา ตระหนักรู้ว่าเพื่อมุ่งหมายขัดเกลาความตระหนี่ของตน บุญกุศลก็เต็มเปี่ยมเป็นบารมี เป็นประโยชน์แก่ตนเองทั้งในปัจจุบันและอนาคต ในสมัยพุทธกาล องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครั้งเมื่อทรงประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงพระปรารภพระปัญญาบารมีเรื่อง สุปปารกชาดก กล่าวถึงบัณฑิต แม้เป็นต้นหนผู้พิการตาบอด แต่ด้วยปัญญาและคุณงามความดีของเขา ทำให้สามารถนำพาลูกเรือรอดชีวิตกลับสู่ฝั่งได้ ยามเผชิญมรณภัยกลางทะเล พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสพระคาถาว่า อมมุตชันติ นิมุตชันติ เย็นวันหนึ่ง เหล่าภิกษุพากันรอพระพุทธเจ้าเสด็จออกแสดงธรรมในธรรมสภา ต่างพรรณนาพระมหาปัญญาบารมีของพระพุทธองค์ว่า
ผู้มีอายุทั้งหลาย อัศจรรย์ยิ่งนัก พระพุทธองค์ทรงมีพระปรีชามาก มีพระปรีชาหนักหนา มีพระปรีชาแจ่มใส มีพระปรีชาว่องไว มีพระปรีชาคมคาย มีพระปรีชาหลักแหลม
ถูกต้องเลยท่านผู้มีอายุ พระพุทธองค์ทรงประกอบด้วยพระปรีชาอันเป็นอุบาย ในกรณีนั้นๆ ทรงแก้ปัญหาได้สอดคล้องกับแต่ละเรื่องราวที่หนักหนาเสมอด้วยแผ่นดิน ทรงเข้าใจทุกอย่างลึกซึ้ง ประหนึ่งมหาสมุทรกว้างขวาง ไม่สิ้นสุด ดุจดังอากาศ
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นที่ตถาคตมีปัญญา แม้ในครั้งก่อนตถาคตก็เป็นผู้มีปัญญาด้วยญาณอันไม่แก่กล้า ถึงจะเป็นคนตาบอดก็ยังรู้ได้ว่า ในสมุทรตอนนี้มีรัตนนามนี้ ด้วยการกำหนดน้ำในมหาสมุทร จากนั้นทรงนำเรื่องในอดีตมาเล่าให้เหล่าภิกษุฟังดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลพระเจ้ากุรุราชเสวยราชสมบัติณแคว้นกุรุ ได้มีบ้านอันเป็นท่าเรือ นามว่าพรุกัจฉะ ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นบุตรของหัวหน้าต้นหนในหมู่บ้านกุรุกัจฉะ เมื่อสุปารกกุมารมีอายุได้16 ปี ศึกษาศิลปะของต้นหนสำเร็จแล้ว ต่อมาพอบิดาล่วงลับไป ก็ได้เป็นหัวหน้าต้นหน ทำหน้าที่ต้นหน ได้เป็นบัณฑิตสมบูรณ์ด้วยญาณ บรรดาเรือที่ท่านขึ้นไปแล้ว ไม่เคยมีเรื่องที่เรียกว่าอับปางเลย ต่อมาในตา
ต่อไปนี้เราจะทำหน้าที่ต้นหนคงไม่เหมาะ เราไปพึ่งพระราชาเลี้ยงชีวิตเถอะ ความชำนาญและความรู้อื่นๆเราก็มี
วันหนึ่ง คนทั้งหลายนำชายคนนำม้าตัว
ดื่มนมแม่จึงไม่เจริญเท่าที่ควร
ถ้อยคำของท่านนั้นเป็นความจริงโดยแท้
ครั้นวันหนึ่ง ได้มีคนนำรถมาถวายแด่พระราชาว่าจักเป็นรถมงคล พระราชาทรงส่งรถนั้นไปสู่สำนักของท่าน ท่านคงใช้มือลูบคลำรถคันนั้นทั่วแล้วกล่าวว่า
รถคันนี้สร้างด้วยต้นไม้เป็นโพรง เหตุนั้นไม่ควรแด่พระราชา
ท่านบัณฑิต ถ้อยคำของท่านนั้นเป็นความจริงขอรับ
ดีดีดีท่านบัณฑิต เรามอบให้ท่านอีก8กระสาบ
ครั้งนั้นมีคนนำผ้ากำพลราคาแพงมาถวายพระราชาพระองค์นั้น พระองค์ทรงส่งผ้านั้นไปให้แก่ท่านบัณฑิตเหมือนเช่นเคย ในที่สุดสุปารกบัณฑิตได้คิดว่า
พระราชาองค์นี้เห็นข้ออัศจรรย์ต่างๆ ท่านก็ยังคงประทาน8กระสาบเป็นรางวัล ซึ่งเท่ากับค่าตัดผมเท่านั้น เราจะมัวมารับใช้พระราชาเช่นนี้ทำไมกัน เสียเวลาในชีวิต กลับบ้านไปตามเดิมน่าจะดีกว่า
เมื่อท่านพำนักอยู่ในบ้านนั้น พวกพ่อค้าจัดแจงเรือปรึกษากันว่าจักหาใครมาเป็นต้นหนจึงเหมาะสม ลูกเรือต่างพากันเข้าไปหาสุปารกบัณฑิต กล่าวว่า
ข้าแต่ท่านสุปาลกบัณฑิต ขอเชิญท่านมาเป็นต้นหนของพวกข้าพเจ้า
ต้นหนสุปารกบัณฑิต ล่องเรือผ่านท้องทะเลแปลกหลายแห่ง
ทะเลตอนนี้มีชื่อว่าพละวามุก พ่อคุณทั้งหลาย บรรดาเรือที่มาถึงท้องทะเลนี้แล้ว ไม่มีใครรอดกลับไปได้เลย อย่างเรือที่ตกเข้าไปแล้ว ต้องจมแตกสลายไม่มีชิ้นดี
คนทั้งหมดที่อยู่บนเรือนั้นประมาณ700คน พากันกลัวต่อมรณภัย ต่างเปล่งเสียงโอดครวญร่ำไห้ประดังเป็นเสียงเดียวกัน เหมือนฝูงสัตว์ที่กำลังหมกไหม้อยู่ในอเวจีนรกฉะนั้น พระโพธิสัตว์สุปารกบัณฑิตดำริว่า
ฮ่าเว้นเราเสียแล้ว คนอื่นที่จะสามารถทำให้พวกนี้ปลอดภัย คงจะไม่มีเลย เราต้องตั้งสัตย์กระทำความปลอดภัยให้แก่พวกเขา
พระโพธิสัตว์เรียกพวกนั้นมาแล้วกล่าวว่า
พวกเธอจงให้เราอาบน้ำด้วยน้ำหอมและผ้านุ่งใหม่ จงเตรียมถาดน้ำวางไว้ที่แอกเรือโดยเร็วเถิด
ได้ขอรับท่านบัณฑิต เอาเร็วพวกเราเตรียมตัวทำตามที่ท่านบัณฑิตสั่งเร็ว
พระโพธิสัตว์ถือถาดเต็มด้วยน้ำด้วยมือทั้งสองข้าง ยืนที่แอกเรือเปล่งวาจาว่า
ตั้งแต่ข้าพเจ้าระลึกถึงตนได้ เป็นผู้รู้เดียงสา ข้าพเจ้าไม่เคยคิดหรือกระทำการเบียดเบียนสัตว์แม้สักตัวเดียวเลย ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอเรือจงกลับได้โดยสวัสดิภาพเถิด และข้าพเจ้าได้เป็นผู้บรรลุวิญญูภาพแล้ว สิ่งของผู้อื่นแม้เพียงเส้นหญ้าก็ไม่เคยหยิบฉวยเลย ภรรยาของผู้อื่นก็ไม่เคยมองดูด้วยอำนาจความโลภ คำพูดเท็จก็ไม่เคยพูด น้ำเมาก็ไม่เคยดื่ม ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอเรือจงกลับได้โดยสวัสดีเถิด
สาธุ สาธุ สาธุ
ครั้นกระทำสัจจกิริยาแล้วก็รดน้ำในถาดลงที่แอกเรือ เรือซึ่งแล่นไปผิดทิศทางตลอด4 เดือนก็บ่ายหัวกลับ ได้ไปถึงท่าพรุกัจฉะภายในวันเดียวเท่านั้น ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะประหนึ่งท่านผู้มีฤทธิ์บันดาล ครั้นถึงแล้วยังแล่นไปบนบกได้ประมาณ400 เมตรหยุดที่ประตูเรือนของนายเรือพอดี
เฮ้ย พวกเราถึงบ้านแล้ว เย้
นี่บ้านท่านบัณฑิตต้นหนนี่นา เฮ้เฮ้เรากลับบ้านปลอดภัยแล้ว
ท่านบัณฑิต เราถึงบ้านแล้ว ถึงหน้าประตูบ้านท่านเลย อัศจรรย์เหลือเกิน โอ้ สาธุ
ดี
พระโพธิสัตว์สุปารกบัณฑิตแบ่งทองเงินแก้วมณีแก้วประพานและเพชรให้แก่พวกพ่อค้าและลูกเรือเหล่านั้นให้โอวาทแก่พวกนั้นว่า
พ่อคุณทั้งหลาย รัตนะเพียงเท่านี้ก็เป็นการพอแล้วสำหรับเธอทั้งหลาย พวกเธออย่าเข้าไปสู่ท้องทะเลนั้นกันอีกเลย ทำบุญต่างๆ เช่นให้ทาน จนตลอดชีพจะได้ไปเพิ่มจำนวนในเมืองสวรรค์ด้วยกันทั้งหมดทุกคนเลย ทำได้ไหม
ได้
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 ขอรับ
ครับ
ขอรับ
ขอรับ
พระพุทธองค์ทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วตรัสย้ำว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้ในครั้งก่อนตถาคตก็มีปัญญามากอย่างนี้เหมือนกัน จากนั้นทรงประชุมชาดกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บริษัทที่ร่วมงานกับท่านสุปปารกะผู้บอดในครั้งนั้น ได้มาเป็นพุทธบริษัท ส่วนสุปปารกะบัณฑิตได้มาเป็นเราฉะนี้แหละ